บ้านไม้บ้านไม้บ้านแถวนั่นล่ะ
เอา เบิ่งครับสิพากันหมานว่าพี่น้องตอนนี้กำลังลากแหเขาป่าบัวกอบัวครับ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาพุ่นน่ะตัวนึงได้แล้วพุ่นน่ะ เอา ปลาหยังล่ะครับพุ่นน่ะเอา ใหญ่อยู่เด้นั่นน่ะ เอาขึ้นไปแล้วครับ
ไอ้ไงเนี่ย เอา นั่นไดอ่ะ
ขึ้นไปแล้วครับตัวนึงครับอันนี้ อยู่ในกอบัวครับพี่น้อง
แพ้มาก็แตกไว้หรอก
ปลาเขาไปอยู่ในกอบัวครับพี่น้องพุ่นละครับ พุ่นนะครับ กำลังมุดกำลังบุกเบิกเข้ามาครับ แตกสวดสวดเข้ามาสิได้ปลาอย่างแน่มาลุ้นกันครับ เห็นแล้วครับตัวหนึ่ง ลามมาอยู่พี่น้องเห็นมั้ตัวบักใหญ่เลยครับ
แกแบบไหนอ่ะ
งมมากัดเอามาใส่สอบไว้แล้วพี่น้องนะครับ ปลานิลใหญ่ครับ3 2 1โอ้ยลากเอารถสัมปัน ต้องได้ลากกันแล้วครับแบบนี้ ลากเขาไปตุ่มเอาคลิปนี้ก็มาเบิ่งกัน ลากแหงุ่ม ปลาบัวครับเข้าไปในปลาบัวนะครับ นี่แหละพี่น้องได้แล้ว เอาหว่านแหในป่าบัวครับ แม
โอ้ก่วมป่าบัวเลย
งมาแตกครับแกเอา สิเฮ็ดจังไดเอาพี่น้องมาลุ้นกันเด้อพุ่นนะ สองด่างมุนครับมุนเข้าป่าบัวแล้วพี่น้อง
ถ้ามันหลายคนกับใครดอก
จากทีมงานไหนครับพี่น้อง หมุนเข้าไปครับนี่แหละครับ
เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆ
แต่ว่าปลาบอนอยู่ในป่าบัวก็หลายอยู่ครับ เอาหมุนเข้าไปครับตอนนี้กำลังพายหมุนเข้าไป <laughs>
นั่นเด้ เด็กเขาได้ไปอีกตอนบัดนี้
เฮ็ดจังได ทางพี่กับแบกสอบปุ๋ยถุงปุ๋ยมาแล้วพี่น้องหมดแล้วครับ นี่ครับหมุนเข้ามาแล้วได้ที่แล้วจวด โอ้ย บัดทีนี้ไปเบิ่งกันได้อพี่น้องสิเป็นยังไงผลงานครับผมเดี๋ยวพากัน ลุ้นกันครับว่าสิเป็นยังไงครับ เอา นี่ครับตุ่ม เน็กเผาเรียบร้อยว่าสันว่าเฮ้ยไม่หอดโทรศัพท์ <laughs> หว่านแหได้โทรศัพท์ <laughs> เอา พี่น้อง หว่านแหได้โทรศัพท์ แต่ว่าโทรศัพท์นี่น่าจะ ใช้การไม่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ฟังคุณจะได้บ่แม่นสิได้หรอบ่พี่น้องนี่ คือเปิดปากถุงแล้ว แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้วแม่นแล้วเอาได้เหียโดนแล้วปลามัน เอา
เอาไม้มาตีนั่นลง ต้มต้นบัวเนาะ
ปลาหยังพี่น้องปลาหยัง เอาปลานิ่นครับผมปลานิ่น ได้มีอีกตัวหนึ่งครับ อ๋อตอนนี้เกิดการไล่ปลาเกิดขึ้นครับพี่น้อง หวานลัดได้บ่าทีนี้เพิ่น ไว้หลายๆผืนครับ ต้องเอาทุกวิธีทาง <laughs> ทุกวิธีทาง จังสิได้ว่าซั่น นี่ผู้สิว่านเอาผู้แล้วครับเอาว่านแล้วจวด ผืนที่3ครับ เอา เหมือนกันนะพี่น้องสิได้บ่3ผืน <laughs> ว่านลงไปเรียบร้อยครับ บึงหนองสองห้องครับ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้ก็ แห่แพร่กัน400 บาทครับพี่น้องตอนนี้ก็ พี่แล้วหุ่มเข้ามาในป่าบัวพี่น้องคิดว่าปลาก็น่าจะเข้ามาหลีมาสนอยู่ในนี้ครับ สิตัวใหญ่อยู่พี่น้องไอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ปลายังครับมาเบิ่งกันครับ เอา
นี่ตัวนี้ยุ่นก็ท่านไม่หนี
อ๋อได้แล้วครับ ปลายังพี่น้องเบิ่งเอา นะครับตัวใหญ่อยู่พี่น้องอู้ มันยีสกว่าพี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับผม ได้ไหมอีกตัวหนึ่งครับ แหนี่ได้มาแล้วครับวานลงไป เห็นกำหัวขึ้นมาแล้ว <laughs> เป็นไปอย่างพี่น้อง นั่นแหละครับ ตัวแรกครับตัวแรกแหนี่ครับ เอาเรียบร้อย หนึ่งตัว ได้มีอีกแล้วพี่น้องได้มีอีกแล้วครับผมนี่ครับ ตัวที่สองครับปลาอย่างครับ อาจจะเป็นปลานิ่น ได้มาอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ตัวงามดีครับปลานิลครับปลานิล ใส่งามครับ <laughs> เอาโหนะครับขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึงพี่น้องอีกพอห้องอู้ปลานิลใหญ่ อึ๊บอึ๊บ คุ้มตั้งโดนแล้วว่าท่านว่า <laughs> ได้มาตัวบักใหญ่ครับพี่น้องพุ่นหมุนป้าหมุนดงก็ออกมา อ้าวขึ้นฟังเรียบร้อย <laughs> พุ่นตัวหนึ่งครับผม ได้กันเรื่อยๆครับได้กันเรื่อยๆแม่นสิได้อีกแล้วพี่น้องนี่ครับทีมนี้ครับทีมงานนี้ครับได้มาอีกแล้วครับตัวที่สามครับ เห็นไหมเลยพี่น้องนี่ครับ น่าจะเป็น ปลาตอง นะครับ ปลาตองครับปลาสลัดครับพี่น้อง ตัวที่สามครับ เพิ่นว่ามันคือหมุนดีแถวท่านนี่ในฟอร์ดขึ้น เพิ่นสิงุ้มเอาปลานิ่นนะพี่น้องงุ้มขางฟังสิได้บ่ นี่ครับฟอร์ดมันขึ้นดี <laughs>
บวกอยู่บนหัวเมื่อต้นนา
เอาแหเพิ่นเอาแหน่ะมาว่าน มันจะเป็นบวกมันแล้วอยู่แถวนั้นเนาะ พี่น้องนี่ครับฟอร์ดปลานิ่นครับหมุนอยู่เครื่องนี่เครื่องไหลเครื่องอยู่เด่นหมองนี้ครับ พุ่นข้างหน้ามันไปอีกนั่นเป็นแบบคุ้นๆกับเป็นเครื่องมันนะพี่น้อง อาจจะเป็นสองเครื่องแล้วครับนะ นี่ครับแถวนี้น่าจะหลายเครื่องอยู่เบื้องน้ำคุ้นๆนี่ <coughs> บ่หนีไปไสครับพี่น้องบ่หนีไปไสว่าท่าน เอาหนีตายแล้วพี่น้องเต้าพี่น้องเต้าขึ้นโคกแล้วบัดนี้ เต้าขึ้นโคกแล้วเออหนีคนบ้านเหียว่าท่านว่าหนีก่อนแล้วว่าท่าน <laughs> เอา <laughs> ครับเพิ่นมาหว่านแหไหลในป่าบัวเต้ากันหนีขึ้นโคกแล้วพี่น้อง